สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้จะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าปีมะเสงนะครับ หมูเล็กนะ ก็วันนี้ก็ผ่านวันพระมาแล้วนะครับขึ้นเดือนเก้าเดือนใหม่นะครับตามจันทรคติสีที่ดึงดูดโชคลาภนะครับ การเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนสีที่ดึงดูดในเรื่องของเสน่ห์ความรักจะเป็นสีฟ้าสีที่ นะครับเสริมดวงอุปถัมภ์ดวงวันนี้นะครับก็ยังจะเป็น สีเทาดำส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเขียวนะครับเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่ เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขห้าเลขหกเลขหนึ่งและเลขสองนะครับผมนะ นะครับสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบ นะครับและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานนะครับส่วนใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงาน นะครับผมอ่ะดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจ นะครับสามารถ ทัก inbox ทาง TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ได้ไพ่สี่ดาบกิจการงานของคุณนั้น นะครับวันนี้อาจจะต้องพักก่อนนะครับนะ ค่อยๆเคลียร์นะเรื่องเก่าๆเคลียร์ปัญหาเดิมๆค่อยๆจัดระเบียบให้ดีๆนะครับนะก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะการเงินไม่เหมาะกับการลงทุนเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับสุขภาพนะให้ระวังปัญหาความคิดเยอะความเครียดอาการชาปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดวันนี้จะมีคน ที่มีเจ้าของแล้วเข้ามานะครับอาจจะทำให้ความรักของคุณดูวุ่นวายคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนะครับคุณมักจะเป็นคนที่มโนเก่งคิดเยอะมากนะครับ วันนี้ต้อง พูดคุยกันนะครับให้ดีๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับ แล้วก็มันปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดหิ้งพระและบ้านของคุณให้สะอาดนะครับเพื่อรับโชคลาภในวันนี้นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อือหือนะฮะ อ่าหนึ่งถ้วยนะครับ Age of Pen อ่า Age of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องบอกว่า โอ้โหนะฮะวันนี้งานมาดีจะได้รับนะงานดีๆสิ่งดีๆเข้ามาใน การงานของคุณนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะการลงทุนมักจะได้กำไรงามครับสุขภาพนะวันนี้ นะก็ให้บำรุงร่างกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจจะมีคนมาขายขนมจีบให้กับเราคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้มักจะสมหวังกับ สิ่งที่คุณรอคอยจากคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็หมั่นถวายน้ำนะครับขึ้นบูชาพระด้วยนะครับแล้วก็ยิ้มเก่งๆนะวันนี้ก็จะดีเองท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ หกถ้วยกิจการงานของคุณมีคนอุปถัมภ์นะครับมีคนช่วยเหลืองานดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับมักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สุขภาพหมั่นบำรุงร่างกายทานน้ำกันเยอะๆนะครับ ความรักคนโสดวันนี้จะเจอคู่ที่ต่างวัยนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับผมนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปาง ไสยญาตินะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม นะอย่าลืมไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดด้วยนะครับท่านที่เกิด วันพุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่ หกดาบกิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้ อาจะมีการปรับตัวที่ดีนะครับในเรื่องของการงานการเงินก็เช่นกันวันนี้นะปัญหาติดขัดปัญหาการเงินก็จะถูกคลี่คลายไปได้สุขภาพนะครับวันนี้ความเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็นะความรักที่อึดอัดนะครับคนคุยก็จะมีโอกาสชัดเจนมากยิ่งขึ้นคนที่มีคู่วันนี้นะครับปัญหาความรักพูดคุยกันแล้วก็จะ ปรับตัวทำให้ความรักนั้นดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไร นะครับทำบุญกับวัดใกล้ๆน้ำเนาะไปบริจาค พวกไปปล่อยนกปล่อยปลากันด้วยก็จะดีนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ อืมได้ไพ่ เก้าเหรียญกิจการงานของคุณวันนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับงานมาดีการเงินก็เช่นกันนะครับการค้าการขายกำไรงาม สุขภาพนะครับวันนี้นะก็บำรุงร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่เปิดใจนะครับนะสนุกสนานกับการทำงานอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักก็นะครับอาจจะต้องแบบ เข้าใจกันพูดคุยกันให้ดีๆนะครับนะความรักก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไหว้พระปางสมาธิก็จะโชคดีนะครับนะดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อืมแปดไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้งานมาดีครับนะจะได้อะไรดีๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเงินจะดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้ให้มันออกกำลังกายนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมี ผู้ใหญ่จัดหาให้หรือว่าจะมีคนมาติดต่อให้นะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักก็ นะครับต้องพูดคุยกันด้วยอารมณ์ดีนะครับความรักถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง รำพึงแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับนะวันนี้อย่าลืม เปิดหน้าบ้านหน้าร้านให้โล่งๆให้มีลมเข้านะครับนะก็จะดีเองท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ Strength กิจการงานของคุณนั้นขยันหน่อยนะครับ วันนี้ถึงจะได้นะครับสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ คุณเป็นคนที่ขยันนะฮะเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์ สุขภาพนะครับ ให้มันออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ดูแลร่างกายกันเยอะๆนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่ค่อยอยากเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาในครอบครัวคุณสามารถเคลียร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับ แล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาครั้งใดนะครับ อยากเช็คดวงอย่างละเอียดกับอาจารย์ สามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลย มีค่าเปิดดวงค่าบูชาครู ซื้อดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ